ถึงบ้านแล้วข้าวของเต็มเลย นี่ซื้อกระเป๋าเดินทางใหม่ใบหนึ่งมาใส่ของกลับโดยเฉพาะเลยแม่ แม่เห็นหรือยัง
ทำอะไรมา นี่ก็เดี๋ยวไปทำงานอ่ะไปทำงานหัวหน้างานก็ไม่ว่าเหรอ
คนบ้า ไม่ว่าที่
นี่ถ้าเป็นคนไทยนะเขาไล่ออกนะกินเออ
เนาะ ที่นู่นหมอแม่หมอยังสักเลยหมอยังสัก
รู้
หมอตรวจคนไข้นั่งสูบบุหรี่ในห้องอ่ะหมอประจำครอบครัวหนูอ่ะ หนูไปตรวจกันเนี่ยเขาบอกสูบเดี๋ยวหอมหน่อยเมื่อกี้วันดิบแล้ว คิดถึงจังเลยทำไมหอมจังเนี่ยใช้น้ำหอมมาดิ แก้มหอมเชียว
ใช้แต่เสื้อเนี่ยเราไปประชุม
ไม่หมอในที่หนูไปตรวจนะเขาบอกเดี๋ยวขอสูบบุหรี่แป๊บนะแล้วก็เปิดหน้าต่างแล้วก็สูบบุหรี่พ่นควันแล้วก็คุยไปเป็นไงล่ะอาการอย่างนั้น <laughs> แม่เนี่ยอายุเท่าไหร่นะย่าง76ยังทำงานอยู่นะเป็นอะไรเป็นหัวหน้าอสมหรือประธานนะ
75 เต็ม ประธานไม่เป็นแล้วเป็น
เลิก
เลิกเป็นแล้วตอนนี้
เพราะต้อง
ทำไม่ได้ทำไม่ได้เหนื่อย
ขี้เกียจ เลิกเป็นประธานแล้วใช่ไหมมันเหนื่อย <laughs> ดูลายมือแม่นี่สวยนะจะบอกให้นี่ ลูกสู้ไม่ได้เลยแม่ แม่เขียนมือซ้ายด้วยนะ
เออ
สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงบ้านแม่แล้วนะคะแล้วก็จะมาแกะของฝากของแฟนคลับด้วยความจริงมาถึงพักใหญ่แล้วเราไปเก็บกระเป๋าจัดกระเป๋ากันให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าของที่ซื้อมามันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร
สวัสดีครับ
มีของชิ้นหนึ่งกูไก่เซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่าคนส่งไม่ส่งข่าวบอกเลยว่าจะส่งของมาให้มาถึงนะคะเจอกล่องนี้ที่บ้าน ของคุณป้าสมขอโทษนะคะของคุณป้าสมทรงหรือว่าคุณป้าทิพย์นั่นเองนะคะขอบคุณค่ะคุณป้ากูไก่ยังไม่รู้เลยนะข้างในมีอะไรนะ
ขอบคุณครับ
คุณป้าทิพย์ไม่บอกเลยทั้งๆที่มีไลน์ของกูไก่นะคะคุณป้าทิพย์เซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวมีอย่างหนึ่งอันนี้ไม่เซอร์ไพรส์แต่ <laughs> น้ำลายไหลตรงหน้าแล้วส่งมาตอนที่พวกเราอยู่กรุงเทพนะคะ กล่องใหญ่มากของพี่ตั๊กนะคะ ขอบคุณพี่ตั๊กนะคะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้คุยกันพี่ตั๊กบอกจะส่งไส้กรอกมาให้หูแบบเกรงใจมากเลย เกรงใจจริงๆนะคะแค่นึกถึงกันแค่ มีความรู้สึกดีๆให้กันพวกเราก็ดีใจมากแล้วเนาะดูนะของพี่ตั๊กส่งมาให้เป็นแหนมเนืองนะคะของคุณป้าทิพย์กูไก่ขออนุญาตเปิดทีหลังนะเพราะว่าหิวน้ำลายสอตรงนี้แล้วยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยนะคะ นี่อ่ะพี่มิกถือ Un attimino tieni per bene da sotto แล้วก็มีกล่องนี้นะคะสองกล่องคือหนักมาก มันคือแหนมเนืองนะคะเป็นของดีเมืองอุดรพี่ตั๊กส่งมาจากอุดรนะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยอ่ะทุกคนกุ๊กไก่ตอนแรกว่าจะรอนะจะรอพี่สาวจะรอน้าสาวจะรอแม่แต่ว่าหิวมากแล้วนี่กี่โมงแล้วอ่ะ
L'ora di mangiare.
บ่ายสาม บ่ายสามกุ๊กไก่ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยแต่พี่มิกให้ลองท้องไปถ้วยหนึ่งบอกเดี๋ยวกินอันนี้ด้วยกัน
Io?
ใช่เพราะพี่มิกต้องกินยานะคะ ไหนดูแขนดิแขน braccio เริ่มหายบวมแล้วเริ่มจะดีขึ้นบ้างแล้ว
Amore, apri anche quello, no? Almeno tu guardi.
หิวใช่ไหม พี่มิกบอกว่านี่เปิดกล่องของคุณป้าก่อนเราจะได้กินกันแบบต่อเนื่อง
Io ho fame, sì. Il regalo che ti hanno fatto.
<laughs> ได้ เรามาเปิดดูกันนะคะ โอ้ตายแล้วพี่มิกชอบมากเลยนี่
Oh, c'ho Mac, Parrot, eh?
ใช่ ใช่ไหมพี่มิกจะซื้อกลับบอกว่าเฮ้ยมันหนักนะ
<laughs>
ก็เลยตัดใจ
Senti il profumo, <laughs> A me mi chiamano a morire, c'ho un Mac.
เออ ชอบมาก
Oh, ecco che era il profumo, home.
ใช่เพราะว่า
Mm.
คือ เหมือนกล่องเนี้ยเพิ่งมาถึงวันนี้นะ
Ah, tutti i
พี่สาวบอกว่าดมดูมันมีกลิ่นหอมๆไม่น่าใช่อาหารก็เลยไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นเนาะโอ้โหเพราะว่าป้าทิพย์อะรู้ว่าพวกเราชอบใช้สบู่นกแก้วปีนี้จะซื้อกลับแต่ยังไม่กล้าซื้อนะเพราะว่ากลัว
odori.
กระเป๋าจะน้ำหนักจะเกินเนาะแต่ไม่น่าจะเกินนะคะเดี๋ยวจะเอากลับไปด้วยอุ้ยทุกกลิ่นเลย อะดูสิ
Che te ne metto nella mia valigia, vai.
พี่มิกบอกเอาใส่กระเป๋าฉัน <laughs> เออได้ป่ะป่ะป่ะ สีสันมากเลยอะ มาถึงแหนมเนืองนะคะ เฮ้ยมีวิธีกินด้วยใช่ไหมอะ เดี๋ยวนะ อุ้ยน่ารักมากเลยมีอธิบายว่ามีผักอะไรบ้างนะคะแต่ไม่มีวิธีกินกูก็ยังไม่เคยกินแหนมเนือง ก็จะกินแกล้มกันเนาะ ดูข้างหน้าเหมือนจะเป็นแบบว่าเหมือนเราห่ออันนี้เข้าไปด้วยกันเนาะกับแหนมเนืองไม่ยากไม่ยาก มีอะไรมั่งเนี่ยผักกาดหอมสะระแหน่ผักแพรวกล้วยดิบแตงกวามะเฟืองมะม่วงดิบกระเทียมพริกสด เฮ้ยมีกล้วยดิบด้วยเหรอมีมะเฟืองด้วยอ่ะทุกคน มาลองกันนะคะเป็น ไม่ใช่ครั้งแรกที่กินนะแต่ว่าหูยกินแบบนานมากจนลืมแล้วแล้วกินในร้านอาหารด้วย หูน่ากินมากเลยอ่ะ น้ำยาใหญ่ นี่คือแหนมเนือง แหนมเนืองนะคะ แล้วก็มีเป็นเครื่องเคียงเนาะมีผักกาดหอมหูยังเขียวสดอยู่เลย อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าส่งมา ประมาณ 3-4 วันแล้วนะ พวกเราอยู่กรุงเทพกันนะคะ เสียดายมากเลย ก็ เหมือนจะมีผักอะไรช้ำๆแต่เดี๋ยวเปิดดูเนาะอันไหนกินได้กินนะคะ อันไหนกินได้กินหมด แล้วก็นี่เครื่องเคียงของเขาใช่ไหม เอาแตงกวามีเป็นลูกมาเลยทุกคนสดมากแข็งป๊อก เอ้ามีเป็นลูกแบบนี้เหรอ อุ้ย ดูดิ แสดงว่า พริกกระเทียมหูทุกอย่างสดมากเลย หูมะม่วงแข็งป๊อก นี่อะไรคะเนี่ยอะไรเอ่ยถั่วบด พริกน้ำคือต้องหยอดอันนี้ลงไปด้วยใช่ไหม อ๋อนี่ไงแผ่นแป้งเอ๊ะ อ๋อแผ่นแป้งคลี่แล้วจุ่มน้ำนำขึ้นพักไว้3 นาทีกูเคยมากินได้เลย <laughs> ไม่ถ้าเขาไม่เขียนบอกนี่เอากินทั้งนี้จริงนะเนี่ย <laughs> แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มแหนมเนือง อ๋อเดี๋ยวกูไก่ไปหาวิธีกินแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า ไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะทุกคนวิแต่มันดูน่ากินมากเลย อ๋อมันต้องเอาไปย่างนี่เนี่ยจริงนะถ้าไม่มี Google นะกูไก่ก็จะกินอะไรอย่างนี้นะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้มากินแหนมเนืองด้วยกันนะคะ
นี่ คุณแม่แล้วก็พี่สาวคนโตมาเอาให้ชิมก่อน เอาให้พี่จิ๋มทำให้แม่เนาะที่เตรียมน้ำสะอาด
อะไรดิ อะไรอะ ไหนอะทำไงห่อเหรอ
เขาให้เอาจุ่มลงไปในน้ำจ้าจุ่มลงไปเอาสัก
เอาโห นี่นะ
2-3 แผ่นน่ะแผ่นไหนจุ่มก่อนแล้วเอาขึ้นมากินก่อน
มา4 แผ่นแล้วกัน4 คน
เออ จุ่มไปเดี๋ยวมันติดกันเราล้างมือกันสะอาดหมดแล้วนะเพราะเราล้างผักมานี่เตรียมผักมาหมดแล้วนะคะ
โอ้ยยังอีกนานกว่าจะแข็งอยู่เลย
เขาบอกได้ทันทีเลยจุ่มขึ้น
เนี่ยนะเนี่ยใบบนเนี่ยของแม่
ลองนั่งดิ
ยังไม่นิ่มอ่ะยังแข็งอยู่
เหรอ นี่กล้วยดิบ แล้วนี้ก็มีพริก
พริก
กระเทียม
ใช่
มะม่วงน้ำดอกไม้เนาะพี่เนาะแตงกวาแล้วก็ผักกาดหอม
แดง เริ่มนิ่มแล้วเนี่ยเริ่มนิ่มอันนี้
เริ่มนิ่มแล้วเอาขึ้นเร็วขึ้นเลยเอามากองไว้
นะยังอันนั้นยังอันนี้ยังแข็งอยู่
เหรอเขาบอกให้จุ่มทันทีแล้วขึ้นนะหนูจะลองแล้วนะ
เอ๊ะมันจะลองไหนมาดูดิ
เขาบอก
แล้วใส่อะไรนะก่อนนะ
เฮ้ยมันนิ่มมันเองว่ะพี่จิ๋มจับดิมันละมุนอ่ะ
ไม่ใส่อะไรก่อนเหรอ
มันคือ
เอาใส่อันนี้มั้งหรือผักก็ไม่รู้
ใส่ผักก่อนแม่เยอะไหม อันนี้นะแม่
เนี่ยพี่ต้องขึ้นจริงพี่จิ๋มพอขึ้นมามันนิ่มเลยเนี่ยเอามา
เหรอแม่ม่วงป่ะ
เอา
ชิ้นหนึ่ง
แม่เอาพริกไหม
กล้วย
ไม่เอา
แล้วอะไรกระเทียมไม่ต้องอันนี้
นี่ตักถั่ว
นี่ผักแพรวหอมๆสักใบให้แม่ มันจะหอมแม่
แม่กินเป็นนะเดี๋ยวก็ชิมเถอะอันใส่น้ำไหนพริกไม่ต้อง
แม่กิน เหมือนพลูอ่ะ
แม่ถือ
Questa ce la mette la mamma.
เดี๋ยวซอสสิตักซอสราดให้เขา
เดี๋ยวให้แกถือก็ก่อนนะขอ
อันนี้เผ็ดนะแม่ไม่เอา
Questo è dolce.
เด็ก
สี่ดู
เยอะไหม
มากแล้วมันเค็มไหม
สี่ ไม่หนูชิมแล้วเมื่อกี้พอ
อ่ะ
นั่นแหละพอดี ว่ายมันจะโมเดลอ่ะพี่จิม เดี๋ยวจะเป็นตากล้องให้
ผักเหรอ
Anche ci si mette un pezzo di insalata, eh?
ไม่ใส่ผักอ่ะ
เออนั่นน่ะ ก็เขาให้อะไรมาก็
ไอ้ไม่ใส่นี่ยังแม่
แล้วก็นั่นไงพี่จิ๋มเฮ้ยมันต้องแช่แล้วกินจริงนะมันแตกเห็นไหม
เออ
เออมันนุ่มเร็วมาก
เอาออกไปหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว ดูแป้ง
Ma queste banane. Eh?
แป้งล่ะแป้งเหรอมันใหญ่เกิน
กระเทียมและพริกอ่ะ พริกเม็ดแม่
อุ้ย วิ่งหนีวิ่งหนี
ไม่ตาย
ไม่
มันเยอะ
ไม่ตาย
ตาย
มันใหญ่
หนูหั่นใหญ่ไปใช่ไหม
ไหนชิมให้ครบสูตรดิเพราะว่า
Mm.
เออ
เราไม่เคย
Ma ci va messa anche là dentro?
ใช่ใช่สิ questo è importante va
เอาใส่พริกนี้แล้ว
Mm, mm, mm.
mettere อันนี้สำคัญมากต้องใส่นี่แหละที่เขาเรียกแหนมเนือง
ลองชิมก่อนนะ
อ่
Mm.
มันเป็นไงรสชาติเอาไอ้นี่ยังร้อนอยู่เลยเนี่ยโอ๊ยตายละ
า
<laughs>
เอายัดให้หมด
ทำเหมือนเมี่ยงเหรอ
คล้ายๆเมี่ยงเนาะ
อืม อร่อย
อร่อยมากเลยนะ
Mm.
น้ำลายไหลเว้ยเราอะ <laughs> ดูเขากิน
Siamo adatti a mangiare questa roba.
ไหนกินผักไอ้นี่สิ กินไม่ค่อยเป็นอ่ะ
บ้านเราไม่ได้กินเมี่ยงบ่อยอ่ะ
Mm, mm.
อืม
เคยกินนานแล้ว
อืมอืม
จัด
Mm. Oh,
อร่อยใช่ไหมอร่อย
อร่อย
อร่อย แหนมเนือง
เคยกิน
เดี๋ยวขอชิมแหนมเนืองเปล่าๆหน่อย
นานแล้ว อร่อยเป็นแหนมเนืองเปล่าๆก็
อืม อร่อย
เป็นไง
เปล่าๆอร่อย
questo che è?
เออใส่ผักอันนี้ด้วยหอมผักแพรว
ใช่
มันหอม
È rinfrescante. Mm?
อืม
กินยากตอนห่อ
อืม อืม
แตกแตก
เนาะ โอ้ตายตาย
Mamma, mamma, mamma.
น้ำม่วงเอาแล้ว
ไก่เธอแอบกล้องกันเถอะไม่
กัดโดนเนี่ย อายเหรอจ๊ะก็แบบ
เปล่ามันจะแตก
Ma bella.
กัดโดนไอ้เนี่ยแม่เคยกินเปล่าผักแพรวอ่ะเหมือนพลูอ่ะคล้ายๆรสชาติเหมือนพลูที่ยายเมียนกินอ่ะ
Questo
อร่อย
e questo, dai.
อร่อยมาก
ที่รัก
Mm?
Hai provato quella salsa? Un pochino, prova,
No. Ma insieme?
Sì, insieme.
ๆอ่ะไม่ไหลเหรอ
เขากลัวหวานไง นิดเดียวไม่หวาน
อ๋อ
อร่อยอร่อย
Mm.
ฝรั่งกินเป็นนะจ๊ะห่อด้วยดูซะก่อน
Mm.
อืม
Mm.
เก่งกว่ากุ๊กไก่อีกนะเนี่ย
โอ้แม่มันติดกัน
ฉันยังไม่ห่อเลยดันเข้าไปเลย
แม่มันติดกันนะ
อร่อยเห็นไหมเนาะ
อร่อย
แม่ต้องออกเป็นชิ้นๆถ้าไปซ้อนกันมันติดกันเลยเนี่ย
อืม
ดูดิดูดูดู
แม่
นี่
อะไรวะ
นี่
อ๋อแม่ก็ไม่กินหวาน
นี่
อืม
นี่
อย่างนี้
อืม
นี่
หยิบกะ
ได้ยินก็พูดกับหนูป่ะแม่บอกดูดูดูเขาทำให้ดู
อันนี้ นี่ อืม
เพราะว่า <laughs> หก รั่วกูเคยกินรั่ว รั่วเลย แต่รั่วคราวนี้ละแกใส่ซะเยอะเลย
ตอนอ้าใจเนี่ย
Ho fatto troppo grosso questo.
ใช่อ้าวดู
ดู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 
อ้าม
ดูดูดู
เก่งจ้าไม่หกเลย
È molto fresco questo piatto.
ตัวเขามีมาอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ ใช่ไหมพี่จิ๋มไปถึงมาแล้ว
แค่ถุง
นินครับนินกินไม่ได้นะครับลูก ไอ้กินอาหารลูก
แบบนี้ไม่ได้นะ
อร่อยมากเลยค่ะของดีเมืองอุดร อร่อยมากจริงๆแถมกล่องนึงนะกินกัน4 คนอิ่มนะคะคือเยอะมากนะกล่องนึงนี่คือแบบ อิ่มจริงๆนะคะแน่นท้องเลยนะอันนี้พี่มิกชอบมากเลยนางใส่แต่อันนี้ น้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อยน้ำจิ้มนี้คือเขาให้มาเยอะมากเหลือเยอะมากเดี๋ยวจะเก็บไว้นะคะเนี่ยทำน้ำพริกเหลือไว้ผัดข้าวน่าจะอร่อย แล้วก็ถั่วนี่นะคะที่เหลือ นี่ ผักเหลือนิดหน่อย แหนมเนือง2 จานคือแบบเยอะมากนะทุกคนมันแบบคือเยอะจริงๆนะ สิ่งที่มีน้อยที่สุดนะก็คือแผ่นนะคะคือเรากินกันแบบแผ่นหมดแล้วแหนมเนืองยังเหลืออีกแบบเป็นครึ่งจานอันนี้เลยนะก็นั่งกินกับผักสลัดกับผักเล่นนะคะอร่อยเหมือนกันนะ ยังเหลืออีกกล่องนึง นี่คนนี้นะสาวสุดที่รักอีกคนเพิ่งมา ตัวหอมหอม หอมแก้มกันไปแล้วเนาะเจอทีไรก็หอมเนาะ เขาบอกเออคนนี้ทำไมหน้าหอมจัง
นะ
<laughs> มุดมุดอยู่เงี้ยมุดมุดอยู่เงี้ยตั้งแต่เล็กแล้วนะ <laughs> เนี่ยผัดเผ็ดปลาไหลให้ลุงมิกกินอร่อยมากเลย
แล้วเขามีอีกไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวพ่อหรือพี่เล็กเขาบอกเดี๋ยวจะเอามาอีก หนูไม่กินอ่ะ
มันตะบ้านตรงนี้